ยิ่งใหญ่ขึ้นเมื่อกี้ผมจับประเด็นพอดีผู้ประกอบการขนมจีบผมโทรมาให้เนื้อวัวแบบผมตกใจหมดเลยให้ไปจับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาชมการประกวด
เชิญนะครับเรียบร้อยนะขึ้นมาแล้วเชิญเลยครับ
โคบีฟมาสเตอร์เพศ
Great way to start our bull show.
ผู้นะครับ
I think a really, really sound, good-footed, masculine-headed bull is gonna go ahead and win.
ซึ่ง มีวัวของแอดมินเข้าร่วม ประกวดด้วยหนึ่งตัวนะครับ
ใน รุ่นแรกนะครับ
ก็เป็นตัวที่
ก็บอกว่าเป็นโคที่มีลักษณะโครงสร้างนะครับความแข็งแรงของขานะครับกระดูกขานะครับ
เอเอ็นศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ
ที่ดีมากรวมถึงลักษณะใบหน้าหน้าตานะครับความเป็นโคเพศผู้ที่ดีมากนะครับ
จุงโดย ฝึก โดยอานนท์
He reads rugged, he reads range ready, and I like his depth of body and
ฟาร์มจุงโดย อานนท์ฟาร์มนะครับ ก็ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมว่า
ประทับใจอย่างหนึงคือลักษณะนะครับความลึกนะครับของช่วงลำตัวนะครับ
จะเข้าวินหรือเปล่านะครับ ชมกันยาวๆไปเลย ครับ
The bull in second probably is naturally just a bit bigger framed and higher performing. I like his length of body and extension.
ครับจริงที่สองนะครับท่านก็บอกว่าเป็นโคที่แสดงสมรรถภาพการเจริญเติบโตและลักษณะโครงสร้างนะครับที่ทำได้ดีกว่าใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ท่านประทับใจในเรื่องความยาวลำตัวนะครับ
Unfortunately, the bull who's a bit uneven in his testicular descent just gets higher in his top and a bit uncoordinated out of his back legs.
ครับถ้าปรับได้ก็อยากจะให้นะครับลูกอัณฑะสองข้างนะครับมีความ ใกล้เคียงกันทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ลักษณะนะครับความบริเวณของแนวหลังนะครับรวมถึงแก้ไขในส่วนขององศาบริเวณขาหลังนะครับ
But two very nice bull prospects. Congratulations.
ครับแต่ทั้งสองตัวก็ถือว่าเป็นพ่อโคที่นะครับดีมากๆครับขอบคุณครับ
จากพรชัยฟาร์มราชบุรีคุณพูดถึงฟาร์มอาพรชัยฟาร์มทั้งหมดสามตัวอดใจรอสักครู่นะครับท่านผู้ชม เราจะนั่งกันไปเรื่อยๆแบบยาวๆไปเลยนะครับเฮียหมู
ครับ
ครับ
นะฮะ
นี่นะครับ Beefmaster เนี่ยนะเป็นวัวที่ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าเป็นวัวที่เตี้ยตันของแท้นะครับ
เขาเรียกอะไรครับเฮียเขาเรียกว่าความกลมกล่อม
ครับ
มันเริ่มเห็นความกลมกล่อมมากกว่าความว่ายวบยาบหรือแบบ
เออ
อ่าฮะ
ว่าเออโครงสร้าง
ครับ
มันมีความกลมกล่อมในตัว
กลมกล่อมในตัว
มัน
มองไปเห็นเนื้อไม่เห็นโครง
ทั้งกระดูกทั้งเนื้อมันไปพร้อมๆครับ
ไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับ
นี่ยิ่งอายุน้อยๆเรายังเอ่อมีความรู้สึกแบบนั้นเลยครับนะเหมือนที่เออถ้าเป็นกาแฟก็เหมือนเป็นลาเต้หรือคาปูชิโน่ที่มัน
โอเค อ่า ลาเต้ กลมกล่อม
กลมกล่อมที่แบบว่าอ่านัวอย่างนั้นเลยครับ
โอ้โห อย่างผมมองไปเห็นแล้วน่าอร่อยดีนะกลมกล่อมหรือเปล่าความหมายเป็นยังไงหรือเปล่าว่ากลมกล่อมหอมอร่อยไง
เขา เขาพัฒนาเขาเขาพัฒนามาจากวัวทั้งหมด ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณห้าสายพันธุ์นะครับคุณตั้ม
ครับผม
สามหรือห้าสามสายพันธุ์นะครับ ที่ออกมาเป็นมีอะไรคุณตั้มจำได้ไหมครับ
อ่า
มีประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มี
เดาไหม
Shorthorn ยี่สิบห้า
Shorthorn
ไอช็อตฮอน
แล้วก็เฮียฟอร์ด
อ่า
เฮียฟอร์ด
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
โอ้โหนี่เห็นไหมเห็นไหมล่ะนักปรับปรุงพันธุ์นะโอ้โห
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เขาต้องเอ่อใช้เวลานานกว่าจะได้เป็นเลือดร้อยออกมาสักหนึ่งตัว
เยี่ยมมากเลย สอง หนึ่งออกมาแล้วนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
หนึ่งออกมาแล้วประตูสองคนเฉยๆนี่ถึงได้หนึ่ง <laughs> เชิญครับผม
I don't know if there's a perfect one to gravitate towards in this particular class, but I like the natural meat animal shape and muscle that's in the bull that wins.
ครับสำหรับที่หนึ่งนะครับท่านก็บอกว่านะครับจริงแล้วนะครับในการที่จะเลือกที่ดีที่สุดนะครับอาจจะต้องพิจารณาหลายๆอย่างแต่ว่าวันนี้นะครับสำหรับตัวที่หนึ่งนะครับท่านบอกว่านะครับมีความพร้อมนะครับโดยรวมที่แสดงออกมาได้ดีมากๆนะครับ
He's the most massive in his rib shape, and that's what's kept him the biggest backed and the biggest ended.
ครับเป็นโคที่นะครับมีการบรรจุช่วงกลางลำตัวนะครับที่ทำได้ดีนะครับแนวหลังนะครับช่วงบั้นท้ายนะครับที่แสดงออกมาได้ดีนะครับ
If we're to change him, I wish I could relax him in his spine and make him leveler out of his hip.
ครับถ้าปรับได้ก็อยากจะให้นะครับลักษณะบริเวณของแนวหลังรวมถึงนะครับองศาของบริเวณแนวบั้นท้ายนะครับปรับอีกนิดนึงนะครับ
And that's where both the bulls behind him are better. They're naturally leveler topped.
ครับสำหรับที่สองนะครับท่านก็บอกว่านะครับแนวหลังนะค่อนข้างที่จะแสดงออกมาได้ดีกว่านะครับ
I like the softness of body and fleshing ability in the bull in second.
ครับท่านประทับใจในเรื่องของลักษณะความสมบูรณ์นะครับของลำตัวของโคตัวที่สองนะครับ
Unfortunately, when you ask this bull to get out and go from behind, he really wants to be on the outside of his feet and hock. I would like to square him up there.
ครับแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่นะครับโคตัวนี้เดินในสนามนะครับต้องการการปรับแก้ในเรื่องของเจ็บขานะครับองศาของขาตอนก้าวเดินในสนามนะครับบริเวณของขาหลังนะครับ
And I don't read him to be nearly as big-backed or shapely up high as the winner, but I do like how clean sheathed he is.
ครับโคตัวนี้นะครับจริงแล้วโดยรวมในท่านก็ประทับใจมากๆนะครับโดยเฉพาะนะครับลักษณะของแนวใต้ท้องนะครับก็มีความกระชับนะครับ
The bull in third, very, very big-footed and rugged in his design.
ครับสำหรับตัวที่สามนะครับท่านบอกว่าเป็นโคที่นะมีลักษณะโครงสร้างนะครับของขาของกระดูกนะครับของกีบเท้าที่นะครับดูใหญ่แข็งแรงนะครับ
The loose sheathed bull is just too excessive in the set to his hock and flat-bodied for me.
ครับแต่วันนี้นะครับมายืนที่สามนะครับในเรื่องของอยากให้มีนะครับแนวใต้ท้องหนังนุ่มลึงที่มีความกระชับนะครับและเรื่องของนะครับบริเวณองศานะครับของบริเวณของเข่าของขาหลังนะครับ
But a great class. Congratulations.
ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ดีมากๆครับขอบคุณมากครับ
ไฟเทเกอร์สองสองศูนย์สามสี่จาก วาย แซด สันติฟาร์มนครราชสีมากลุ่มผู้ฝึก วาย แซด สันติฟาร์มและลำดับที่สามสิบแปดชื่อมิสเตอร์เบียร์พร้อมพงศ์นะครับ โอโซน เจ็ดทับศูนย์สองศูนย์จากประกรณ์กิจฟาร์มขอนแก่นนะครับที่กลุ่มผู้ฝึกศรีสะเกษบีดเดอร์และตัวสุดท้ายตัวที่หมายเลขสามสิบเก้ามิสเตอร์ เอ เอ็น เรส ศูนย์ห้าสามทับสองจากอานนท์ฟาร์มชลบุรีกลุ่มผู้ฝึกสมิธแคทเทิลนะครับทั้งหมดสามตัว เดี๋ยวอดใจรอนะครับรุ่นเสร็จรุ่นนี้ก็คงจะเป็นชิงแชมป์รุ่นครับแชมเปี้ยนเมื่อกี้ต้องกราบขอโทษนิดนึงนะครับนะกรรมการท่านได้ผลักเข้าไปบอกว่าขยับขยับไปหน่อยนะครับ
ครับพอเป็นเรื่องตัวผู้นะครับ กรรมการก็ดูเรื่องของอาจะอาจารย์ภูมินะครับจะแปลว่าเป็นผนังใต้ท้องนะครับ ก็คือองศาของลึงนั่นเองนะครับของอวัยวะเพศของตัวผู้มีความสำคัญนะครับที่จะใช้ขึ้นผสมพันธุ์กับตัวเมียนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ
ก็อย่างที่ในรุ่นของเพศเมียที่กรรมการคอมเมนต์ว่าหนังผนังใต้ท้องหย่อนยานมากเกินไป
ครับ
เราก็จำเป็นจะต้องใช้ตัวผู้ที่มีชีฟนะครับลึงที่กระชับนะครับปรับปรับแก้นะครับ
ที่ดีขึ้น ครับ
เอามาแก้ตัวเมียที่มีสะดือยาน
ครับ ใช่
ครับเพื่อให้ลูกๆออกมามีชีฟที่กระชับขึ้นไปนะครับ
ครับมาแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อย
นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ
ไปเลย
A beautifully designed, very, very masculine bull is gonna win this class.
ครับที่หนึ่งนะครับท่านก็บอกว่านะครับเป็นโค้ชที่มีลัก
Calf, two very high quality individuals that we'll see later on in the drive.
ครับท่านก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับสำหรับโคสองตัวที่ท่านจะเลือกนะท่านบอกว่าเป็นโคที่มีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับสำหรับใน division ในรุ่นลูกโคนะครับ
จูเนียร์อายุ สิบห้าถึงสิบแปด เดือนตัวแรกนะครับหมายเลข สี่สิบชื่อ เอ็น เอ Coffee ศูนย์สอง จากตรงเอฟาร์มจังหวัดชัยภูมิจากตังโซตังโซนะฮะ แคทเทิลเป็นกลุ่มผู้ฝึกและลำดับที่ สี่สิบเอ็ด มิสเตอร์ อ่า สี่สิบ สี่สิบสอง นะครับมิสเตอร์เลนนอน เอ เอ็ม หนึ่งทับศูนย์สองศูนย์นะครับ จาก เอ็ม เอ็ม ฟาร์มเพชรบูรณ์กลุ่ม เจ เอ็ม Land Fitting เป็นกลุ่มผู้ฝึกและหมายเลข สี่สิบสี่ ชื่อมิสเตอร์ เอ เอ็น เลส ศูนย์ห้าหนึ่งทับสอง อานนท์ฟาร์มชลบุรีกลุ่มผู้ฝึกสมิธแคทเทิลและหมายเลข สี่สิบห้า จาก เอส อาร์ สเตอริง สองเก้าศูนย์แปด ลุงซับฟาร์มชุมพรนะครับจากชุมพรจากกลุ่มผู้ฝึกลุงซับฟาร์มและสุดท้ายนะฮะจากชื่อ อาร์ ซี อาร์ เอ็น เจ ใช่ไหมฮะหนึ่งทับสามศูนย์หกลูกเจริญฟาร์ม อาร์ ซี อาร์ กาญจนบุรีลูกเจริญฟาร์มนะครับตัวนี้เป็นกลุ่มผู้ฝึกทั้งหมดห้าตัวนะครับใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับลองดูนะอายุเริ่มมากขึ้นนะครับ โคสายพันธุ์นี้ความขนาดที่สูงใหญ่ไม่ได้เพิ่มมากขึ้น แต่ลองสังเกตนะครับ
ใช่
เขาจะออกด้านข้าง
ใช่ไหมเฮียครับ
ความหนาความจุของมัดกล้ามเนื้อเนี่ยยิ่งโตเป็นหนุ่มขึ้นเนี่ยเขาจะมีความหนาที่มากขึ้น เนื้อที่เยอะขึ้น
ก็อย่างที่บอกครับนะฮะมองถึงสัตว์ Beefmaster ทีไรก็จะมีความรู้สึกว่ากลมกล่อมครับนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของความเป็นทันสมัยของบราห์มันโคเนื้อนะครับที่ใช้ปรับปรุงมานะฮะในตอนต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนะครับเรามีการพัฒนาของสายพันธุ์นี้นะครับเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างจะเยอะและหลากหลายให้เลือกใช้นะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่สนใจก็มีสมาคมนะครับนะฮะ ที บี เอ็ม เอ นะครับจากสมาคมไทยบีฟมาสเตอร์นะครับมานะครับให้ความรู้หรือลงทะเบียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับอยู่ทางปีกซ้ายของมือตั้งนะฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถเข้าไป เยี่ยมชมแล้วก็พูดคุยกับทางด้านสมาคมไทยบีฟมาสเตอร์ได้เช่นเดียวกันครับ
A very good pair of bulls at the top end of this class.
ครับสำหรับที่หนึ่งที่สองท่านก็บอกว่าถือว่าเป็นพ่อโคที่ดีมากๆนะครับ
And, and depending on how you like him is gonna be depending on your priorities. To me, the bull that's quite a bit sounder off his front end is this one, and that's why I decided to use him.
ครับทั้งสองตัวนี้ท่านก็บอกว่าดีทั้งคู่นะครับก็ขึ้นกับสไตล์ของแต่ละคนว่าจะชอบแบบไหนนะครับในทัศนะของท่านนะท่านเลือกตัวนี้ท่านก็บอกว่านะเป็นโคที่มีลักษณะนะครับของโครงสร้างนะที่มีความแข็งแรงนะครับทำได้ท่านประทับใจมากกว่านะครับ
An extremely heavy muscled animal.
เดี๋ยวอีกสักครู่กรรมการรู้ไมค์ขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวอีกสักครู่
A very high quality set of bulls all the way through. My hat's off to the people behind them. You know, with that being said, I don't think you can go wrong in this lineup, and that makes my job difficult, but I'm gonna go show you my two favorites. So let's give these exhibitors a big hand.
เช่นเคยนะครับท่านก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านเจ้าของวัวในรุ่นนี้นะครับท่านก็บอกว่าทุกตัวนั้นถือว่าเป็นวัวที่มีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวท่านก็จะเลือกนะครับตัวที่ท่านประทับใจซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับท่านผู้ชมในแต่ละท่านแต่ว่านะคือเป็นแนวทางที่นะครับท่านประทับใจท่านก็จะเลือกว่าตัวไหนเป็นแชมป์เป็นรองเป็นรองแชมป์ครับผมขอบคุณมากครับ
หมายเลขสามสิบหกนะฮะหมายเลขสามสิบหกนะฮะหมายเลขสามสิบหกถือว่าเป็นรุ่นสุดทับนะฮะและหมายเลขสี่สิบสองนะฮะได้ Reserve Grand ได้ Reserve Grand Champion นะฮะ
Reserve Grand Champion นะครับ